ค่ะก่อนจะพักเบรกค่ะพาไปดูการสืบสานวัฒนธรรมมโนราของทายาทรุ่นที่ 3 กันบ้างค่ะก็ได้มีการฝากไปยังคนรุ่นหลังนะคะให้อนุรักษ์มโนรามรดกโลกซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาวัฒนธรรมชาวใต้ที่ถือเป็นความภาคภูมิใจค่ะ นายธนงพุทธยอดทายาทรุ่นที่ 3 ของมโนราลูกพ่อเสียงเสียงหวานอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนำคณะโชว์ค่ะแสดงการรำมโนราสมัยก่อนด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยสวยงามซึ่งได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษมาเปิดแสดงนะคะโดยนายธนงพุทโธเล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยเป็นรุ่นที่ 3 ที่ได้สืบทอดต่อมาค่ะซึ่งสมัยของคุณพ่อเนี่ย เคยมีโอกาสได้รำหน้าพระที่นั่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยเมื่อครั้งเสด็จมาในพื้นที่ของวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีสำหรับมโนราค่ะต้นกำเนิดก็จะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงส่วนโนราความเชื่อสายปัตตานีจะแตกต่างกันที่การร่ายรำสำหรับโนราโรงครูกับการรำในงานจะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลารำต้องมีเวทีรำโชว์เปลี่ยนท่าดัดแปลงท่าประยุกต์โบราณค่ะใช้การสอดยึดถือท่าเก่าๆคนจังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับมโนราว่า หลังจากบรรพบุรุษค่ะเมื่อล้มหายตายจากไปแล้วคนที่สืบเชื้อสายมาบรรดาลูกหลานก็จะอยู่ในใจเราตลอดไปค่ะส่วนการที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านทางภาคใต้ให้เป็นมรดกโลกนั้นทุกคนที่เป็นชาวมโนราค่ะก็ ต้องบอกเลยค่ะว่าเกิดความภาคภูมิใจมากๆในสิ่งที่รักและจะอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกโลกต่อไปทั้งนี้ก็อยากฝากให้เด็กรุ่นหลังค่ะฝึกไว้นะคะปัจจุบันทุกโรงเรียนก็จะมีวิชาร่ายรำมโนราซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ค่ะ